สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับช่อง สไตล์อีแม่ ในช่วง สไตล์อีแม่ News นะคะ วันนี้อีแม่มาแชร์ข่าวสารเกี่ยวกับม.33 เรารักกัน และเราชนะนะคะ เทียบชัด 2 มาตรการ เพิ่งตกงานได้ม.33 เรารักกันหรือเราชนะ หลายคนคงเกิดคำถามไม่มากก็น้อยนะคะว่า เราชนะและม.33 เรารักกันแตกต่างกันอย่างไร วันนี้อีแม่หาข้อสรุปเพื่อคลายความสงสัยให้ทุกคนได้ค่ะ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดทั้งหมดนะคะ อีแม่ขอกำลังใจจากทุกๆคนด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อีแม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้แจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อๆไปจากทางช่องสไตล์อีแม่ด้วยค่ะ ถ้าสรุปสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ มาตรการเราชนะจะพุ่งเป้าดูแลแรงงานนอกระบบ หรือผู้มีอาชีพอิสระเป็นหลัก ขณะที่ม.33 เรารักกัน จะดูแลผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 เป็นหลัก แม้จะแบ่งแยกชัดเจน แต่สำหรับคนเพิ่งตกงาน อาจจะสับสนว่าตนเองเข้าข่ายรับสิทธิ์มาตรการไหนกันแน่ ก่อนจะคลายข้อสงสัยในประเด็นดังกล่าว เราจะเริ่มกันด้วยการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ระหว่าง เราชนะและม.33 เรารักกัน ต่างกันอย่างไร และคุณสมบัติคนเข้าข่ายรับสิทธิ์ เราชนะคือมาตรการที่รัฐหวังช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยโดยเฉพาะ ทั้งกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อาชีพอิสระ เกษตรกร กลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง หรือเราเที่ยวด้วยกัน กลุ่มนี้แจกเงินเยียวยา 7,000 บาท โดยมีการกำหนดคุณสมบัติไว้ชัดเจน 7 ข้อ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม 3. ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ ที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ณ วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ 4. ไม่เป็นข้าราชการ การเมือง ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พ.ศ.
2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ณ วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ 5. ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ 6. ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด 7. ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด นอกจากนั้นนะคะ เราชนะยังมีการแบ่งกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ไว้ 3 กลุ่มคือ 1. ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับสิทธิ์มาตรการเราชนะโดยอัตโนมัติ ผ่านบัตรคนจน ขณะนี้เริ่มได้รับเงินเยียวยาไปแล้วสัปดาห์ละ 675 บาทถึง 700 บาท และได้รับงวดต่อๆไปทุกวันศุกร์จนครบจำนวน 5,400 บาทถึง 5,600 บาท เนื่องจากมีการนำไปคำนวณกับเงินเยียวยาเดิมนะคะ ที่เคยได้รับจะทำให้ภาพรวมทั้งหมดได้รับ 7,000 บาท เท่ากับกลุ่มอื่นๆ 2. กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน หากตรวจสอบสิทธิ์เราชนะผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นกันค่ะ โดยมีการแบ่งจ่ายรายสัปดาห์ทุกๆวันพฤหัสบดี สัปดาห์ละ 1,000 บาท วันนี้ก็เป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ เพราะว่ารอบแรกนี่จ่ายไปตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาแล้ว 2,000 บาทนะคะ และสัปดาห์ต่อมาจ่าย 1,000 บาท และสัปดาห์นี้อีก 1,000 บาทนะคะ อีแม่ได้ข่าวแว่วๆมาว่าประชาชนอยากจะให้จ่ายเพิ่มนะคะ แต่อันนี้ยังไม่มีข้อสรุป เดี๋ยวยังไงจะหาข่าวสารมาให้เพิ่มนะคะ 3. ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาใดๆ ซึ่งกลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนเราชนะ ขณะนี้ได้ปิดลงทะเบียนแล้ว ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ได้เริ่มจ่ายเงินเยียวยาแล้วม.33 เรารักกันคือมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งถือเป็นกลุ่มตกหล่นจากการช่วยเหลือจากภาครัฐ ดังนั้นจึงช่วยเร่งช่วยเหลือด้วยการจ่ายเงินเยียวยา 4,000 บาทตลอดทั้งโครงการ แบ่งจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาท ส่วนคำถามนะคะ เพิ่งจะตกงาน เพิ่งออกจากงานนะคะ จะเข้าเกณฑ์ม.33 เรารักกันหรือไม่นั้น คำถามนี้มีคำตอบค่ะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ระบุถึงกรณีดังกล่าวไว้ว่า สำหรับกลุ่มคนตกงานหรือเพิ่งออกจากงาน ข้อมูลจากประกันสังคมระบุว่า มีวันที่ออกจากงานโดยไม่ได้เข้าทำงานที่ใหม่ ซึ่งหมายถึงวันที่ออกจากงาน ออกจากกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นตัวกำหนด เป็นเกณฑ์ดังนี้ หากออกจากงานหรือตกงาน ขาดจากความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หลังวันที่ 19 มกราคม 2564 ยังได้รับสิทธิ์ม.33 เรารักกัน ตรวจสอบคุณสมบัติอื่นๆ หากมั่นใจว่าครบถ้วนให้ลงทะเบียนม.33 เรารักกัน หากออกจากงานหรือตกงานก่อนวันที่ 19 มกราคม 2564 ไม่สามารถรับสิทธิ์ม.33 เรารักกันได้ แต่สามารถขอรับสิทธิ์เราชนะได้ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ที่ธนาคาร 3 แห่ง 1. ธนาคารกรุงไทย 2. ธนาคารออมสิน 3. ธนาคารธกส. ทุกสาขาจนถึงวันนี้นะคะ วันที่ 5 มีนา 64 เป็นวันสุดท้าย อย่าให้เสียสิทธิ์นะคะ ทุกคนเท่าเทียมกัน คนไทยด้วยกันมีสิทธิ์เหมือนกันนะคะ เช็คสิทธิ์ของตัวเองให้ดี ว่าออกจากงานตกงาน หลังวันที่ 19 มกราหรือก่อนวันที่ 19 มกราว่าตัวเองควรจะได้รับสิทธิ์ไหนนะคะ แล้วไปดำเนินการตามนั้นนะคะ อย่างน้อยเงินในส่วนนี้ก็ช่วยเราได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ในช่วงโควิดตรงนี้นะคะ มันยังเป็นค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าขนมนะคะ ให้เราได้ในระยะหนึ่ง ทั้งนี้เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมส่งฐานข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 33 ให้กับโครงการเราชนะ เพื่อใช้ในการคัดกรองคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะที่ต้องไม่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยข้อมูลล่าสุดณวันที่ 19 มกราคม ส่งผลให้ผู้ที่ออกจากงานหรือตกงานก่อน 19 มกราคม จะไม่มีฐานข้อมูลให้กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 กลุ่มนี้หมดสิทธิ์รับ 4,000 บาทม.33 เรารักกัน แต่มีสิทธิ์รับ 7,000 บาทเราชนะ เพียงแต่ต้องลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ อย่าลืมนะคะ ถึงจะเป็นวันสุดท้ายแต่ยังพอมีเวลาค่ะ รีบเลยนะคะ อย่าให้เสียสิทธิ์ตรงนี้ ขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ และอีแม่จะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ